เราก็ยังนึกถึงพระองค์ท่านอยู่ พระองค์ทรงงานหนัก เรานึกถึงแล้วดูในทีวีเนี่ย ดูในทีวีเราก็ยังนึกถึงอยู่ตลอด เราก็เสียใจกันเนาะ เราก็นึกถึงอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ก็ยังนึกถึงอยู่
พสกนิกรทุก ท่านทุกคนได้อยู่เย็นเป็นสุข การทำมาหากินได้คำแนะนำจากพระองค์ท่าน ไรนาส่วนผสมก็ได้เอามาปฏิบัติตาม ก็ทำให้ ประชาชนหรือมวลชนตามกลุ่มหมู่บ้านต่างๆ ได้ลืมตาอ้าปากได้เพราะว่า พ่อหลวงได้ให้คำแนะนำ แล้วก็ เสี่ยมสอนให้การทำมาหากินคนเรา สะดวกขึ้น ลำลึกถึงที่ท่านได้ ตรัสไว้ว่า คนเราทำมาหากินอย่าเปรียบซึ่งกันและกัน ขอให้ตั้งใจทำกิน ครับก็รำลึกถึงท่านว่าวันเกิดของท่านทุกปีก็เคยทำบุญใส่บาตร ก็ ผมก็ได้ทำตลอดมาพอถึงวันเกิดผมก็ รำลึกถึงท่านก็ได้ไปทำบุญ